ฮัลโหล สวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ มากับ OSUKA นะครับ นี่คืออีกก้าวหนึ่งนะของ OSUKA นะครับ นั่นคือแบตเตอรี่ เพราะว่าถ้าเกิดเครื่องมือเราดีนะครับ แต่แบตเตอรี่เราไม่ support นะครับ มันก็ทำงานลำบากนะครับ แล้วก็มีปัจจัยหลายอย่างนะทำให้เราเลือกแบรนด์นั้นๆนะครับ OSUKA นะก็คำนึงถึงตรงนั้นนะครับว่ามีผู้ใช้หลายแบบทั้งอยากได้แบตก้อนเล็ก แบตก้อนใหญ่ แบตจุเยอะจุน้อยนะครับ แล้วแต่การใช้งานเลย ถือว่าทำมาตอบสนองได้ทุกกลุ่มผู้ใช้งานเลย ไม่ได้ง่ายนะครับที่แบรนด์แบรนด์หนึ่งจะทำได้เยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องของต้นทุนเรื่องของความคุ้มค่าในการออกสินค้ามาแต่ละตัวด้วยนะครับ ที่ผมโม้มานี่คืออะไรนะครับ เพราะว่า OSUKA นะครับทำแบตขึ้นมาอีก 2 ไซส์ก็คือแบตขนาด 8 แอมป์แล้วก็ 10 แอมป์ตัว 8 แอมป์นะครับ ชื่อรุ่นครับ OCB 208 10 แอมป์นะครับ OCB 2010 เขาบอกว่าเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้เพียงมือกดไฟอยู่ตรงนี้ ดีไซน์ล้ำสมัยนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมนะครับ 30%ด้วยระบบ Cooling System ของเขา Supreme Power นี่คือตัว 8 แอมป์แกะเลยนะครับปึ๊บ นี่ตัว 8 แอมป์ใหญ่ขนาดไหน ผมลองเอาตัว 5 แอมป์มาเทียบให้ดูนะครับ นี่คือ 5 แอมป์และนี่คือ 8 แอมป์ เห็นไหมครับว่าไซส์เนี่ยต่างกันนะครับ ตัว 8 แอมป์เนี่ยจะยาวกว่านะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ย สูงกว่านิดนึงนะครับ ตัว 8 แอมป์เนี่ย จะแอบสูงกว่านิดนึงเห็นไหมครับ เห็นจากภาพอาจจะเป็นเรื่องของแผงวงจรภายใน contact ตรงนี้นะครับ ร่องจะไม่เหมือนกันแต่ยังใส่เครื่องมือตัวเดียวกันได้นะครับ ไม่ต้องตกใจ ไขควงกระแทกนะครับ ตัว 822 ผมจะลองใส่ตัว 5 แอมป์ก่อนใส่ 5 แอมป์นะครับ ใส่ได้ปกติ นะครับ ทีนี้เอาลองตัว 8 แอมป์นะครับ ตัว 8 แอมป์ก็ใส่ได้ปกติ เหมือนจะแอบติดไอ้ตัวนี้นิดนึงนะเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมครับ แต่ก็ยังใส่ได้นะครับ เนี่ย ทีนี้ถ้าเราซื้อแบตแยกนะครับ อย่าลืมลงทะเบียนนะ ยังใส่ได้นะปกตินะไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตรุ่นเก่าแบบนี้นะครับ ไม่มีที่เช็คแบตด้วยนะครับร่องก็ไม่เหมือนกันกับแบตรุ่นใหม่ รวมถึงตัว 8 แอมป์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ใส่ด้วยกันได้นะ OSUKA ใส่ด้วยกันได้หมดนะก็คือระบบระบายอากาศของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะมีเป็นร่องแบบนี้เนี่ยฐานตรงนี้เป็นยางกันกระแทกนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างแบบสุดๆเลยก็คือการเช็คนะแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยเช็คตรงนี้ใช่ไหมครับ กดตรงนี้ แต่รุ่นใหม่นะครับ ไฟจะอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วปุ่มจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ กดให้ ดูนะ ปึ๊บนี่ครับสองข้างเลย ไม่ต้องกดค้างนะครับ กดแล้วปล่อยเลยนะมันก็จะขึ้นแบบนี้โอเคนะ นี่คือตัว 8 แอมป์นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี่จะเขียนชัดเจนว่า Supreme Power อันนี้ไม่มีเห็นไหมนี่ Supreme Power มีอันนี้อีกนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันนี้ตัว 10 แอมป์อ่ะ นี่ตัว 10 แอมป์นะครับแกะติดตัว 10 แอมป์กับตัว 8 แอมป์เนี่ยไซส์เท่ากันเลย นะครับไซส์เท่ากันเลย เพียงแต่ว่าความจุของถ่านแต่ละก้อนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยได้เพิ่มมาที่ 10 แอมป์ตัวระบบเช็คแบตเตอรี่นะครับเหมือนกันนะครับแบบนี้กดง่ายนะ อันนี้กดง่ายขึ้นเยอะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเป็นปุ่มแบบนูนๆใช่ไหมต้องเหมือนเราเล็บจิกนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้คือแค่มือแตะเข้าไปเนี่ยปุ๊บก็ติดแล้วนะครับ เช็คง่ายกว่าเดิมเยอะมาก ทีนี้เรามาดูตัวนี้ ถ้าเกิดเรามีแบตที่แอมป์เยอะแล้ว แน่นอนว่าการชาร์จต้องใช้เวลานาน ถ้าเราใช้เครื่องชาร์จตัวเดิมนะครับที่เครื่องชาร์จ 2 แอมป์อย่างเงี้ยแบตมี 8 เราชาร์จ 2 แอมป์ภายใน 1 ชั่วโมง ถ้ามี 8 ก็เท่ากับชาร์จ 4 ชั่วโมงนะครับซึ่งมันนานเกินไป ตัวนี้นะครับจะทำให้การชาร์จแบต 8 แอมป์จาก 4 ชั่วโมงนะครับจะเหลือแค่ 2 ชั่วโมง คือลดมาครึ่งเลยนะครับแล้วจาก 10 แอมป์เนี่ยนี่น่าจะเป็นสักประมาณ 5 ชั่วโมงมั้งก็เหลือแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง ตัวนี้คือชุดเครื่องชาร์จกับแบตเตอรี่นะครับที่ชื่อว่า OCB 208-4A นะ208 ก็คือจะมีแบต 8 แอมป์อยู่ในนี้ 1 ก้อนนะครับ 4A ก็คือเครื่องชาร์จขนาด 4 แอมป์นะครับอีก 1 เครื่อง ตัวแบตนะครับระบายความร้อนนะได้ดีกว่าเดิม 30% นะครับมีปุ่มเช็คแบตเตอรี่นะครับแล้วก็การชาร์จอย่างที่ว่านะครับเป็น Supreme Power นี่เปิดมาเห็นไหมโอเคนะแบต 8 แอมป์1ก้อนนะครับชุดนี้นะนี่แล้วก็มีแท่นชาร์จนะครับเท่นะนี่แท่นชาร์จเท่เลยนะ Supreme Power Charger นะครับเฮ้ยเท่ว่ะแล้วก็แขวนนะแขวนผนังได้ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ 4 แอมป์เนี่ยเวลาใส่เข้าไปนะครับนี่จะเป็นแบบนี้เห็นไหมพอเครื่องชาร์จมันพอดีกับตัวแบตนะครับไม่ได้ดูแบบว่าเครื่องชาร์จจุ่มจิ๋มอะไรนะครับนี่คือแบบไซส์กำลังดีเลยแล้วเครื่องชาร์จไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับนะจะวางก็ได้นะครับหรือจะแขวนก็ได้นะเท่เหมือนกันคือออกแบบเนี่ยเขายังอ้างอิงกับดีไซน์ของตัวแบตเตอรี่อยู่เลยนะไอ้สี่มุมตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเท่ดีนะเท่ดีเข้าใจออกแบบมากเดี๋ยวผมจะลองใส่กับตัวไขควงกระแทกนะครับอันนี้เป็นไขควงกระแทกที่ตัวเล็กที่สุดตอนนี้ของทางOSUKAนะครับนี่เล็กมากใส่กับแบต 10 แอมป์จะเห็นว่าสัดส่วนเนี่ยค่อนข้างจะคนละเรื่องเลยนะครับตัวแบตนี่ใหญ่กว่าตัวเครื่องอีกนะครับตัวหัวน้ำหนักมันมากกว่าแบตตัว 5 แอมป์ 4 แอมป์อยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องหนักแบบใช้งานลำบากนะครับไม่ได้หนักมากทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่ง trimmer ไร้สายอย่าง trimmer ไร้สายเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยเครื่องมันจะวางประมาณนี้อยู่เสมออยู่แล้วสมมติว่าผมใส่ตัว 8 แอมป์เข้าไปปึ๊บเห็นไหมครับมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้หนักเพราะว่าน้ำหนักมันลงมาทั้งหมดนะครับเนี่ยลงไปอย่างนี้เลยแต่ถามว่าการใช้งานเป็นไงก็ปกตินะเพราะว่าเราดันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งดีกว่าด้วยนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าแบตมันจะอ่อนใครที่แบบทำงานอย่างเช่นเซาะงานไม้เป็นตัวอักษรอะไรเงี้ยมันต้องทำนานๆใช่ไหมครับเราใส่8 แอมป์ 10 แอมป์ไปเลยก็ทำงานได้ยาวๆแต่ไม่ใช่ว่าใส่แบตอึดๆแล้วนะครับจะทำแบบไม่พักนะก็ต้องพักเครื่องด้วยนะครับศูนย์ถ่วงยังดีเหมือนเดิมนะครับถึงตัวมันจะยาวขึ้นนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าโยกเยกอะไรเนี่ยลองเปิดให้ดู นะเร็วแรงเช่นเดิมนะครับทีนี้มาดูเรื่องของราคาของแต่ละตัว ถ้าเกิดคุณซื้อตัวเปล่านะครับที่เป็นแบตตัว 8 แอมป์ OCB 208 นะครับอยู่ที่ 1,890 บาท ส่วนถ้าเกิดใครขยับไป 10 แอมป์อยู่ที่ 2,190 บาท 10 แอมป์นะ 2,190 บาทนะครับคุณจะได้แบตก้อนเดียวนะใช้ได้ยาวๆ แต่ถ้าคุณซื้อเซตนี้คือแบต 8 แอมป์พร้อมกับแท่นชาร์จ 4 แอมป์มาในราคาที่พิเศษมากนะครับ OCB 208-4A นะครับมาในราคา 1,990 บาทเท่านั้นเองนะถ้าคุณซื้อ 8 แอมป์แยกนะครับ 1,890 บาท คุณเพิ่มอีก 100 บาทนะครับคุณได้ชุดนี้ไปเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเริ่มที่ 8 แอมป์ผมแนะนำให้ซื้อเป็นชุดนี้นะครับแล้วถ้าแบตมันไม่พอก็ค่อยซื้อนะซื้อแยกเป็นก้อนๆอีกทีหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวนะครับของ OSUKA นะครับซึ่งถือว่าทำมาตอบสนองนะครับกลุ่มเป้าหมายหลายๆกลุ่มมากๆนะครับผมบอกก่อนนะบางคนก็ไม่ได้ชอบนะครับว่าแบตก้อนใหญ่เนี่ยมันจะต้องแบบอุ้ยฉันจะต้องซื้อนะแบตก้อนใหญ่เพราะบางคนก็ไม่ได้จำเป็นอย่างงาน diy อย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้งานแบบต่อเนื่องอะไรพวกนี้มากมายนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก้อนใหญ่ก็ได้ แต่งานบางกลุ่มนะอย่างเช่นงานสวนอย่างเงี้ยนะครับที่เขาต้องการทำงานนานๆไม่อยากมานั่งเปลี่ยนแบตบ่อยๆหรืออยากพกแบตแบบแค่ก้อนใหญ่สัก2ก้อนก็ทำงานเพียงพอกับพื้นที่ที่เขาจะทำแล้วเนี่ยนะครับอันนี้เหมาะมากๆนะครับหรือใครที่จะต้องใช้งานต่อเนื่องนานๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออย่างเลื่อยวงเดือน trimmer หรืออะไรพวกนี้นะครับที่มันแบบต้องทำนานๆใช้เวลาเยอะๆนะครับก็ใช้แบตก้อนใหญ่แบบนี้ก็จะทำงานได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะแล้วแต่จุดประสงค์ในการใช้งานของแต่ละคนเลยนะครับซึ่ง OSUKA ก็ทำมาตอบสนองได้ทุกกลุ่มเป้าหมายจริงๆยอมอันนี้ยอมใจเลยนะครับมันมีต้นทุนนะพวกนี้นะครับแล้วไม่ใช่ว่าจะขายได้กับทุกคนด้วยนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ใน YouTube ก็มุมซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับผมจะแท็กผลิตภัณฑ์ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย OSUKA นะ ตอบสนองทุกกลุ่มเป้าหมายจริงๆนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย